ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านกูดนะครับ ที่ชายหาดบ้านกรูดเนี่ยนะครับ มีร้านอาหารจะแนะนำร้านหนึ่งนะครับ คือร้านอาหารบ้านเขียวนะครับ ร้านนี้เนี่ย ผมมากินประจำถ้ามาหาดบ้านกรูดที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อไหร่เนี่ย ผมมักจะแวะร้านนี้เสมอนะครับ เพราะว่าติดใจตรงที่หนึ่ง ถูก นะครับ ไม่แพงด้วย คือมาครั้งแรกจำได้ว่า หลายน่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ แล้วก็โอ้โหราคาอาหารนี่ อาหารทะเลที่สั่งมานี่โอ้โหราคาไม่แพงก็เลย ทุกครั้งที่มาก็เลยแวะร้านนี้ก่อนเลยนะครับ สมัยก่อนสิบปีก่อนนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้านเอง ปัจจุบันนี่ปีห้าเจ็ดแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีร้านอาหาร เยอะขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังแวะกินร้านนี้อยู่นะครับ เพราะว่าก็บรรยากาศก็ก็ดีครับ มีทั้งโซนที่เรานั่งริมหาดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็นร้านอาหารซึ่งอยู่อีกฝั่งตรงข้าม ที่จะเป็นตัวร้านนะครับ กันลมกันแดดได้ตรงนั้น นี่ก็เป็นอาหารหน้าตาที่เราสั่งมานะครับ ก็เป็นพวกอาหารทะเลถ้าส่วนใหญ่ อาหารทะเลที่บ้านกูดนี่ราคาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำกันเลย อันนี้เป็นแกงป่า ปลานะครับ แล้วก็ใส่เห็ดโคนด้วย นะฮะ นี่ครับ แกงป่านะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็นี่ครับหอยนางรมนะฮะ น่ากินมากๆนะครับ แล้วก็ยัง นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นเซตเลยนะครับ จัดมาน้ำจิ้ม น่ากินมาก ยำนะครับปลาหมึก แล้วก็สั่งปูนึ่งมาด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบปูม้านะครับ ก็ถ้าใครแวะมาที่บ้านกรูดนะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้ก่อนเลยนะครับ จริงๆมีร้านดังอีกหลายร้าน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพา แวะไปกินนะครับ แล้วก็ไปรีวิวกัน วันนี้ก็ขอแนะนำร้านเจ้าประจำของผมก่อนแล้วกันนะ ร้านบ้านเขียวนะครับ ที่ชายหาดบ้านกรูดนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม